ค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ Happy Birthday นะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นคลิปที่ลัคนาราศีพิจิกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ การอ่านไพ่ ในครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ อ่านไพ่แบบทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้างกับในบางท่านนะคะ ก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะคะ เรื่องทั่วไปของเราก็จะมีเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพนะคะ อาจารย์ใช้ไพ่ Oracle ในการทำนายนะคะ ขอให้ทุกท่าน ตั้งจิตนิดนึงเนาะ ขอเป็นเรื่องงานก่อนเลยนะคะ เรื่องงานของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ โอ เค ชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ คุณเองอาจจะ มีความ เขาเรียกว่าได้รับโปรเจกต์ใหม่หรือว่า ได้รับ งานชิ้นใหม่ขึ้นมานะคะ แต่ว่า สิ่งที่คุณจะทำเนี้ยมันเขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่ support เนาะเป็น คนที่อายุมากกว่าผู้ชายนะคะ ที่จะมาช่วยเหลือของคุณในเรื่องงานที่มันติดขัด คือจะมีปัญหาเข้ามาเนอะคุณจะรู้สึกเขาเรียกว่า เจ็บบาดเจ็บทางใจหรือรู้สึกนอยอะค่ะ แต่ว่าพอมีผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือแล้วปัญหาทุกอย่างมันจะถูกคลี่คลายได้เนอะแล้วตัวคุณเองก็เขาเรียกว่าสถานะคือมันโยงกันเนอะเรื่องงานและเรื่องเงิน พอเรื่องงานสามารถแก้ปัญหาได้แล้วเนี่ยคุณถึงจะได้เงินกลับมา ถามว่าคุณจะได้เงินกลับมาแบบไหน คือใครที่ทำงานประเภทออนไลน์หรือเป็น ธุรกิจส่วนตัวค่ะ จะได้เงินดีจากในทางนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ อาจารย์มองว่าไม่เกิน 4 สัปดาห์ค่ะ น่าจะเห็นผลเนอะใครที่คาดหวังอะไรไว้ อะไรที่มันติดขัดอยู่ลองเข้าหาผู้ใหญ่ดู แล้วก็อาจจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ก็จะช่วยท่านได้อีกทางหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องเงินของคุณนะคะในราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนาะให้คุณระวังในเรื่องของ ค่าใช้จ่าย ที่ไม่พึงประสงค์ นะคะความหมายก็คือว่าอาจจะเกิดเขาเรียกว่าอยากไปท่องเที่ยวแบบฉับพลันเนาะคือนึกแบบปุบปับอยากไปก็ไปอะไรเงี้ยหรืออาจจะหมดไปในการใช้จ่ายกับคู่รักเขาเตือนว่าในเดือนนี้ให้คุณพยายามวางแผนให้ดีในเรื่องของการเงินนะคะไม่งั้นคุณอาจจะบาดเจ็บเนาะแล้วก็เรื่องของ การร่วมหุ้นร่วมลงทุนในระยะนี้คุณยังไม่ควรที่จะไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครนะคะอาจจะเกิดการหักหลังหรือว่าเสียใจในภายหลังได้นะคะ ค่อนข้างจะลิงก์กับเรื่องงานด้วยเนอะเรื่องเงินของคุณในเดือนนี้เพราะว่า เงินที่คุณจะได้มาเนี่ยมันส่งผล มาจากงานที่ ถูกแก้ไขปัญหาแล้วถึงจะได้มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะเงินติดขัดจากงานอย่างเงี้ยพองานโฟลว์ปุ๊บเงินก็จะได้แต่ว่าคุณอาจจะติดในเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรเงี้ยให้ระวังให้ดีนะคะ มาในเรื่องของ ความรักเนาะ ความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความจริงใจให้กับผู้อื่นหรือผู้คนที่คุณรักมากนะคะ จนบางครั้งคุณรู้สึกว่าคือให้เขาไปหมดแล้วแล้วรู้สึก ตัวเองอะกลับมานอยเองหมดพลังใจเองหรือว่ามีบางอย่างที่คุณยังไม่แน่ใจในตัวคู่รักของคุณอาจารย์จะบอกว่าพลังงานอันนี้นะคะมันสามารถกลับกันได้อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้แต่อาจารย์บอกว่า ให้คุณดูดีๆแล้วกันในเรื่องการที่คุณจะให้ใจใครไปเต็มร้อยนะคะเพราะว่ายังมีการปิดบังการ ไม่ได้บอกทั้งหมดในเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่านะคะขออีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ ถ้าตัวคุณจะออกจากสถานการณ์นี้ได้ ด้วยการที่คุณต้อง ไม่คาดหวังอะไรปล่อยใจเป็นอิสระนะคะเหมือนนกเนี่ย นกคู่ที่โบยบินเนี่ยค่ะ คุณจะต้องไม่คาดหวัง กับสิ่งใดเนอะแล้วก็พยายามเพิ่มพลังใจให้ตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอาจารย์มองว่าสิ่งที่คุณกำลังสงสัยหรือคู่รักของคุณไม่ได้บอกคุณนะคะ คุณจะได้รู้ในเดือนนี้นะคะความลับจะถูกเปิดเผยออกมานะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวัง สุขภาพเขาเรียกว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงละกันให้ระวังเรื่อง ช่วงล่างช่วงระบบสืบพันธุ์นะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ ให้ระวังในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรพวกต่อมลูกหมากหรืออะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็สิ่งที่คุณควรระวังให้มากในเดือนนี้คือคุณต้องวางแผนให้รัดกุมนะคะอันนี้อาจารย์ขอสรุปเลยกันให้คุณวางแผนให้รัดกุมในเรื่องของการวางแผนการงานและการเงินทั้งสองอย่างนี้ของคุณเดือนนี้มันเกี่ยวเนื่องกันมากถ้างานคุณติดขัดคุณจะไม่ได้เงิน แต่ถ้าพอมีผู้ใหญ่ช่วยแล้วปุ๊บ งานโฟลว์เงินมา แต่สิ่งสำคัญคือพลังใจของคุณคุณต้อง บูสต์ตัวเองกลับขึ้นมาให้มีพลังใจในการทำงานให้มีพลังใจ เขาเรียกว่าให้รักตัวเองแล้วกันรักตัวเองให้มากกว่ารักคนอื่นนะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของคำพูดกับคู่รักนะคะที่จะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ในเดือนนี้ถ้าคุณปล่อยใจให้เป็นอิสระไม่คาดหวังทำตัวสบายๆอะไรจะเกิดก็ช่างมันไม่ต้องสนใจ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากในเดือนนี้นะคะ ยังไงก็อาจารย์ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพจอาจารย์ตรัย Tarot Reader ไว้ด้วยละกันนะคะมีchannel YouTube ด้วยอาจารย์ตรัย Tarot Reader นะคะยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ